น้องกระหล่ำของเรากำลังเริ่มที่จะห่อแล้วนะคะ เร่งการออกดอกติดผลได้ดีค่ะ แถมยังดอกสวยด้วยนะคะ ไม่มีเชื้อโรคและก็แมลงมารบกวนเลยค่ะ เจอสูตรนี้เข้าไป โอ้โห ดอกสวยเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่แลมมี่ LadyBanna ค่ะ วันนี้จะมาบอกสูตรวิธีทำให้ผักของเราเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะคะ ที่สำคัญนะคะ ผักของเรามีใบที่สวย เน้นสีเขียวค่ะ แถมยังใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดนะคะ และยังเป็นสูตรที่ไม่ต้องหมักใช้ได้ทันทีเลยค่ะ ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ ฮอร์โมนไข่สูตรเร่งด่วน เร่งการเจริญเติบโตของพืชได้ทุกชนิดไม่ต้องหมักให้เสียเวลา วัสดุมีดังนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็จะเป็นไข่เป็ดสามฟองค่ะ ไข่เป็ดนี่นะคะ เราใช้สามฟองหรือใช้เยอะกว่านี้ก็ได้ หรือจะใช้เป็นไข่ไก่ก็ได้นะคะ ในไข่เป็ดเนี่ยเขาจะมีโปรตีนนะคะ จะทำให้พืชของเราโตเร็วค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นผงชูรสค่ะ ผงชูรสนี่นะคะ ก็จะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ จะช่วยเรื่องของการเร่งราก เร่งการเจริญเติบโตได้ดีค่ะ เร่งดอกเร่งผลได้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนี้นะคะ จะทำให้พืชของเราโตเร็วค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นนมเปรี้ยวค่ะ ในนมเปรี้ยวนี้นะคะ ก็จะมีจุลินทรีย์ค่ะ ประโยชน์ของจุลินทรีย์ในนมเปรี้ยวนะคะ ก็จะช่วยเรื่องของการย่อยสลายธาตุอาหารในไข่ไก่ และยังทำให้พืชของเราสามารถดูดซึมไปใช้ได้อย่างง่ายค่ะ จะช่วยในเรื่องของการบำรุงดินนะคะ แล้วก็บำรุงพืชของเราให้เจริญเติบโตได้อย่างง่ายดายค่ะ วิธีทำมีดังนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เรานำไข่ไก่มาตีก่อนนะคะ นี่ค่ะ หลังจากตีไข่ไก่เสร็จแล้วให้เราขยำเปลือกไข่ลงไปได้เลยค่ะ ค่ะ เราตีให้แตกเลยนะคะ แล้วก็ขยำเปลือกไข่ลงไปค่ะ อันนี้เราจะใช้สามฟองนะคะ นี่ จากนั้นให้เราตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลังจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เราใส่ลงไปสามฝานะคะ หนึ่ง สอง สาม เพื่อช่วยเรื่องของการบำรุงดิน เราจะใส่ผงชูรสลงไปนะคะ ผงชูรสเราใส่ลงไปหนึ่งช้อนพูนๆนะคะ เราให้เราคนทุกอย่างให้เข้ากัน ตีไข่ให้แตกเลยนะคะ ถ้าใครมีเครื่องปั่นก็สามารถนำเครื่องปั่นมาปั่นให้ละเอียดได้ค่ะ ในเปลือกไข่เขาจะมีแคลเซียมนะคะ จะทำให้พืชของเรางามเร็วค่ะ เมื่อเราตีไข่ไก่ละเอียดแล้วนะคะ ต่อมา ให้เราใส่นมเปรี้ยวลงไปนะคะ อันนี้นมเปรี้ยวจะมีปริมาตรอยู่ที่ สี่ร้อย มิลลิลิตรนะคะ เราจะใส่ลงไปทั้งหมดเลย เพื่อที่ว่า ไข่เป็ดของเราจะได้ไม่เหนียวหนืดนะคะ ใส่ลงไปผสมกันลงไปเลยนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้น เราก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ทำง่ายค่ะ เราสามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ ถ้าเรามีน้ำตาลทรายแดง เราสามารถนำมาหมักใส่ได้นะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายแดงไปประมาณสองช้อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไป ใส่ขวดโหลได้เลยนะคะ อันนี้เราจะหมักหรือไม่หมักก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่หมักเราสามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ ถ้าเราใส่น้ำตาลทรายแดงลงไป แนะนำว่าให้เราหมักอย่างน้อยเจ็ดวันนะคะ เราก็จะสามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเราไม่ใส่น้ำตาลทรายแดงเนี่ย ก็คือเราสามารถนำไปใช้ได้เลยเนาะ นี่ค่ะ ประโยชน์หลายอย่างเลยนะคะ นี่ แล้วเราก็ใส่ขวดโหลวางไว้ในที่ร่มนะคะ อันนี้สามารถใช้ได้ประมาณสามเดือนเลยนะคะ ทำไมเราถึงใส่ขวดโหล เพราะว่าถ้าเราใส่ขวดเล็กๆแบบนี้ เวลาที่เราเปิดฝาขวดเนี่ยก็คือมันจะมีแรงดันขึ้นมานะคะ แต่ถ้าเราใส่ขวดโหลแบบนี้ ก็คือเราจะลด แก๊สที่อยู่ตรง ตรงนี้นะคะ ที่อยู่ด้านในเนี่ย เวลาที่เราเปิดฝาเราจะเปิดใช้ง่ายค่ะ จะไม่มีแรงดันพุ่งขึ้นมานะคะ อันนี้ข้อดีของการใส่ขวดโหลค่ะ สูตรนี้ทำง่ายใช้ดีค่ะ วิธีใช้นะคะ น้ำสิบลิตรนะคะ เราจะใส่ฮอร์โมนไข่ลงไป สี่ช้อนค่ะ เพื่อความเข้มข้นนะคะ แล้วคนให้น้ำละลายไปกับฮอร์โมนไข่ค่ะ แล้วให้เรานำไปราดรดที่แปลงผักของเราได้เลยค่ะ เจอสูตรนี้เข้าไปนะคะ หอมเลย กำลังสวยค่ะ อันนี้ก็คือต้นหอมเลยนะคะ ตอนนี้น้องๆก็กำลังแตกใบค่ะ เร่งการออกดอกติดผลได้ดีค่ะ แถมยังดอกสวยด้วยนะคะ ไม่มีเชื้อโรคและก็แมลงมารบกวนเลยค่ะ ดอกไม้ของเราตอนนี้ก็กำลังสวยค่ะ พวงชมพูนะคะ เจอสูตรนี้เข้าไป โอ้โห ดอกสวยเลยค่ะ น้องกระหล่ำของเรากำลังเริ่มที่จะห่อแล้วนะคะ เบญจมาศของเรานะคะกำลังออกดอกสวยเลยค่ะ บานชื่นแคระนะคะ น้องๆกำลังออกดอกสวยเลยค่ะ ว้าว ถาดเพาะนี้นะคะ น้องๆก็กำลังโตค่ะ เราสามารถนำมารดเพื่อเร่งการเจริญเติบโตได้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้พี่แรม LadyBanna ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ